เอาไหมล่ะ บางทีก็เอาขามาเคลียร์ๆ ดิพี่น้อง เฮากินหยังก็เอาขา <laughs> มื้อนี้คือบ่เคลียร์กัน เฮาสิถ่ายรูปเพิ่นบ่มาเคลียร์เนี่ย ถ้าเฮาบ่ถ่ายรูปเพิ่นสิเอาขามาเคลียร์ดิ แมวเพิ่นก็ได้ โอ้ย กะเพราเจจ้า ดีจ้า แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะ อาเหมียวทำอะไรเดี๋ยว ฮะ อาเหมียวทำอะไร จะกินของแม่นะ วันนี้บ่มีหนี้ชีวิตเลยจ้า 30 ปีแล้วจ้า บ่ก่อแน่ชีวิต แต่ชาติปางก่อนจำไม่ได้ แต่ชาติปางนี้ฉัน <laughs> เป็นมาทุกอย่าง เหลือแต่ยังทันได้เป็นแต่เศรษฐีแหละพี่น้อง อันอื่นให้เป็นมาเบิดแล้ว ยังทันได้เป็นแต่เศรษฐี จะได้เป็นไหมเนี่ย หอมไหมลูก หอมไหม เจนะลูกนะ ผัดโปรตีนเกษตร อาศัยเห็ดปวกที่เราไปเก็บมาเอง ใส่กะเพราก็ได้ <laughs> จากลาบดัดแปลงมาเป็นผัดกะเพราก็ได้นะคะ เพื่อสุขภาพนะคะเด้อ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาแซ่บๆ นำข่อยเด้อค่ะ โอ้ย เว้ามาน้ำลายย้อย ผู้ใดอยากกินลูกโดดก็มีเด้อค่ะ เจ้าจะโดดป่องป่อง แต่ว่าพริกข่อยเขาว่าบ่เผ็ดว่าซั่น แต่ว่าข่อยกินข่อยแล้วน้ำตาแตกตาแตน เขาว่า บางคนเขาว่าพริกข่อยกินเล่นทั้งกำก็บ่เผ็ดว่าซั่น ข่อยน่ะใส่หน่วยเดียวข่อยก็น้ำตาไหลแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แม่นอยู่ ลางคนก็กินเผ็ด ดอกสวยงามๆ วิวงามๆ เอาเหมียวข่อยไปไสแล้ว แมวน้อยข่อยไปไส บ่มาแสดงให้แม่เลย สวัสดีจ้า สุขภาพแข็งแรงจ้า ไม่มีหนี้ชีวิตตลอดชีพจ้า เก่าๆ ใช้เข้าไป ไอ้สิ่งไม่ดีอย่าสร้างเลยนะ ที่เก่าก็ลืมไป ใหม่ๆ ก็สร้างแต่ความดีค่ะ
มันเหลืองหรือมันใช่หรือวะ
ใช่แล้วครับ
เหลืองอยู่เนาะ
ครับ เหลืองอยู่ เหลืองอยู่ แก่เต็มที่แล้วนะ
โอ้โห มาไม่ทันเลย แก่แล้ววะ นี่เหรอเหลือง
ครับ นั่นแหละมันแก่ แก่แบบเปี้ยแล้วนะ
ปิดยัง
แต่ยัง
มาพี่น้องมา มากินนำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย ผักกะปลอดสารปลูกเองจ้า พี่น้อง คนนี่ล่ะเขาว่าซุมอันยูทูบว่า เอาหยังก็ไอ้เฮ็ดหยังกับบ้าๆ นี่แหละพี่น้อง พวกบ้าโพด <laughs> ข้อยก็บ้าโพด บ้าลงคลิปคือกันเด้อค่ะ อย่าว่ากันนะคะ แล้วแต่นะคะ กินกับอะไรก็แล้วแต่ พุ้นน่ะ เห็ดปวกเห็ดโคนก็ปลูกมาเองพุ้นน่ะเว้ย เอาปานใดพี่น้อง มา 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 ราดกะเพรานำกันพี่น้อง โอ้ย กะเพราดำเด้พี่น้อง บ่แม่นกะเพราธรรมดาเด้ค่ะ กะเพราดังเด้ค่ะ ของเจแล้วค่ะ เอ้ย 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 มาเด้อ มาเด้อ น้ำลายไหลไปเด้อบัดนี้เด้อ โอเค จะถูกจะแพง แซ่บบ่แซ่บก็ข้อยอยู่ในติเจ้าของเองพี่น้อง มาจ้า สวัสดีจ้า มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ เจเจจ้า บ่อยากก่อ บ่อยากเบียดเบียนใครจ้า เจก็นะ กะเพราเจลองเบิ่งกันนะ มันจะคือบ่คะ กะเพราเจเด้อค่ะเด้อ กะเพราเจเด้อค่ะเด้อ ตามสูตรของนี่ละ แซ่บบ่แซ่บให้ว่าแหละ เพราะว่าข้อยกินผู้เดียว <laughs> แต่ยังไงเราก็กินคนเดียวนะคะ หัวมันปุย หัวมันปุยยังได้ดอกละเอ้ย ว่าสิ มันเทียบกับผัดไข่แล้ว กินเจ มันก็บ่มีหยังแล้วนี่ ไอ้โปรตีนเกษตรนี่ ข้อยเฮ็ดลาบๆ ไว้นี่ ข้อยเฮ็ดลาบเจมันนี่ แต่ว่าข้อยจะกินกะเพรา ข้อยสิมากะเพราอีกแล้วพี่น้อง เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เจจ้าเจ วันนี้ไม่มีหนี้ชีวิต 30 ปีแล้วพี่น้อง ว่าอยาก บ่ ไอ้ที่ติดเข้าไว้ ใส่เข้าไป ไอ้ไม้นี่สิบ่ให้ใส่พี่น้อง อันเก่าข้อยเฮ็ดอันไว้แล้ว ปรุงไว้แล้ว ข้อยจะมาปรุงต่อจักหน่อย ใส่กะเพราจักหน่อยอะนะ จากลาบเจมาเป็นกะเพราเจ <laughs> แล้วแต่ยาย แล้วแต่ยายจะทำค่ะ ยายก็ยังไม่ได้ขัดอะไรก็เด้อ <coughs> ประมาณนี้แหละค่ะ ยายให้มันรสจัดๆ สักหน่อยก็พอแล้วค่ะ อันนี้ใส่หลายก็แซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยเด้อค่ะ แต่ว่าข้อยปรุงมาแน่แล้วล่ะพี่น้อง ข้อยปรุงมาแน่แล้ว แต่ว่ารสมันบ่จัดจ้านปานใด ข้อยก็เลยมาเพิ่มกะเพราใส่กะจาน จานจักหน่อยก็ให้มันลงกินกะเพราลงก็พอแล้วพี่น้อง เผา เผาพี่น้อง เผาคนเดียวนี่ล่ะ ใครไม่เผาก็เผาคนเดียวล่ะค่ะ เนี่ย ของจะกลับพี่น้อง กับข้าวกับลาบ มาเด้อ มาเด้อ ถ้าละเอียดจักหน่อยถิ่มกะเพราลงแล้วก็โอเคละค่ะ โอเค โอเค 我们不一样了，每个人不同的事情 ทำนี้ก็เป็นเผาได้แล้วตัวพี่น้อง เออมันบ่ล่ะไปเผาอะไรยากอะไรเย็น เออเผาเจเผาเจอันนั้นนะ เผาก็ได้ลาบก็ได้แล้วแล้วแต่เจ้าสิคิดเอาแล้ว ปรุงรสเขาก็เป็นโน่นนั่นนี่อันจ้ะ หอยก็นั่นสุกแล้วนะ เผาใส่แล้วก็แล้วตัวสิยากอีหยัง ซ้ำนี่ก็ว่าเผาเลยตัวนี้เผายากนะแม่นบ่พี่น้อง แต่ไปเผาอะไรยากอะไรเย็นนะ <coughs> เห็นบ่ว่าผิดแล้ว เว้าผิดแล้วบ้านนี้เผาเผาเผา เผาเผาเผาหม้อก็น้อยหน่อยพี่น้องไฟก็บ่ฮ้อนใจคนฮ้อนก่อนไฟพี่น้องเอ้ย บ่มีลีลาบ่มีอหย่างเด้อนี่แล้วแต่ใจเฮาจะเฮ็ดเอาเด้อพี่น้องเด้อมักแบบใดก็คนไปแล้วก็สับแล้วก็ใส่เอาแหล้วแซ่บบ่แซ่บก็ติเองนั่นแหล้วไม่ให้มาติเอาแล้วกินคนเดียวเนาะบ่ได้เฮ็ดขายเนาะเออ แซ่บก็แซ่บเฮานี่ล่ะบ่แซ่บก็เป็นเฮานี่ล่ะพี่น้องโอเค อันนี้ก็เผาได้แล้วค่ะ อันนี้ก็เรียกว่าเผาแล้วค่ะกะเพราดำนะคะปลูกเองนะคะปลอดสารนะคะ แต่โปรตีนเกษตรต้องไปซื้อเขามาพี่น้องเฮ็ดก็เก็บเองพี่ก็ปลูกเอง น้ำปรุงน้ำปลาเฮ็ดเองบ่เป็นดอกเอาของเขาละอันใดเฮาเฮ็ดได้เองก็เป็นของเฮาอันใดเฮ็ดบ่ได้บ่เป็น สวัสดีจ้าแค่นี้ล่ะปะเพราเจสูตรยายบัวเงินเด้อค่ะสิโดดโดดบ่โดดก็ใส่ฮอดลูกโดดพุ่นเด้อเด้อ <laughs> ลูกโดดพุ่นเด้อพี่น้องโอ้ยคันนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อลาบเจวันนี้ไม่มีหนี้ชีวิต ชีวิตเก่า เด้อไอ้ติดเข้าไว้ใส่เข้าไปไอ้อันใหม่เนี่ยบ่ต้องก่อต่อพี่น้องเออถ้าเฮาติดหนี้เงินเก่าเขาใช้เข้าไปติดหนี้เก่าใช้เข้าไปหนี้ใหม่อย่าเพิ่มแค่นั้นนะคะ สวัสดีจ้า